การต่อสู้ของดอลลาร์กับบินนะครับใครจะเป็นฝ่ายชนะครับ อื้อหืออื้อหือสู้กันใหญ่เลยนะครับโอ้โหบินได้กระเด็นออกมาแล้วครับ สถานที่ถ่ายทำข้างบ้านของผมครับ อื้อหือยิงปืนกันอันนี้ป้องกันครับ โอ้โหชกต่อยกัน อุ้ยเอามือฟาดครับ
ดอลลาร์แรง
ดอลลาร์
ดอลลาร์แรง โอเค ใช้ข้ามไม่ได้
บินก็ได้ใช้ท่าทุบอย่างแรงเลยครับ
ป้องกันภาษานะครับ
อุ้ย อุ้ย
อย่ามา
เป็นการ นี่ด้วยกัน
ป้องกันประสาท ป้องกันประสาท
โอ้โหนี่เขาจะป้องกันประสาทนะครับเนี่ย แหมวนกันอยู่ได้ครับ
ป้องกันประสาท
เออ วอนขึ้นมาแล้วครับ แล้วตอนนี้ก็จะทุบ ทุบ
ยิง โอ้
นี่ก็เป็นการจบอย่างสวยงามแล้วเขาก็โจมตีกันเออไม่ใช่โจมตีผมสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ทำไมสองคนนี้ไม่สวัสดี
อย่าลืมกด subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ
กด subscribe กับกดแชร์ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับกดคอมเมนต์ด้านล่างก็ได้นะครับว่าคลิปแย่หรือคลิปดีนะครับ ขอบคุณครับ